ใครที่ชอบการกู้เงินกับแอปเน้นเลยว่าถูกกฎหมาย วันนี้จัดเต็มมาให้ครบ บางคนที่ติดบูโรก็ยังจะกู้ผ่านได้เลยนะ แอปที่น่าสนใจ สรุปไว้ให้เลยในไตรมาส 2 ปี 2566 ถามว่าถูกกฎหมายยังไงหรือว่าถูกกฎหมายแบบไหน เดี๋ยวคุณ list ไว้ก่อน ถ้าเกิดว่าสมัครแล้วไม่ผ่าน อย่าเพิ่งท้อ เพราะว่าสมัครได้ใหม่จนผ่านก็ได้ นึกถึงเงินนะครับ นึกถึงtanoilanyai channel นะครับ ติดบูโรก็สามารถจะกู้ได้ผ่านมีให้เห็นกันมากมาย ฉะนั้นการติดบูโรเลิกกังวลได้แล้ว บูโรไม่เคยตัดสินใคร คนที่ตัดสินก็คือคนที่จะให้คุณกู้เงินนั่นแหละ แอปไหนจะโดน แอปไหนคุณจะเป็นผู้โชคดี อันนี้ต้องลุ้นกันดู อันดับแรกดูแอปถูกกฎหมายให้เป็นซะก่อน คือ 1. ได้รับอนุญาตจากคลัง ที่ดูแลและควบคุมโดยธนาคารแห่งประเทศไทย 2. เช็คจากหน้าเว็บไซต์ของธนาคารแห่งประเทศไทย แค่คุณคีย์ชื่อแอปหรือชื่อบริษัทที่เขาขอจดทะเบียน 3. ดูว่าดอกเบี้ยไม่เกินตามที่กฎหมายกำหนด และ 4. จะไม่มีให้คุณต้องโอนก่อน ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายใดๆก็ตาม เริ่มกันที่แอปยอดฮิตตลอดกาล Line BK ซึ่งเป็นการร่วมมือกันระหว่างธนาคารกสิกรไทยกับ Line โดยใช้เพียง statement ไม่ต้องใช้สลิปเงินเดือน ขณะนี้ก็กู้ยากมาก ให้กู้สูงสุดที่ 50,000 บาท ดอกเบี้ยไม่เกิน 33% ต่อปี อนุมัติไว ซึ่งอนุมัติไวกว่าเดิมภายใน 1 ชั่วโมง อย่างช้าก็ 3 วันทำการ รายได้เพียงแค่ 5,000 บาทก็สามารถจะขอกู้ได้แล้ว ผ่อนกันยาวๆถึง 60 เดือน แอปตัวที่ 2 เงินเทอร์โบ ตัวนี้เป็นเงินด่วนขนาดแท้ เพราะว่าอนุมัติแล้วก็รับเงินได้แบบทันที มีสินเชื่อให้เลือกได้ 2 แบบ คือใช้หลักประกันแล้วก็ไม่ใช้หลักประกัน ผ่อนได้นานถึง 84 เดือน ส่วนวงเงินก็จะขึ้นอยู่กับตัวสินเชื่อที่คุณเลือกนั่นแหละ ถ้าเกิดว่ามีหลักประกันวงเงินก็จะเยอะหน่อย ไม่มีหลักประกัน วงเงินก็น้อยหน่อย อนุมัติเร็วนั่นแหละภายใน 1 วัน หรือไม่เกิน 24 ชั่วโมง แอปตัวที่ 3 ยอดฮิตตลอดกาลเช่นเดียวกัน Money Thunder อยู่ในเครือไทยพาณิชย์ภายใต้บริษัท Abacus ซึ่งยื่นกู้ได้ทุกวันตลอด 24 ชั่วโมง และอนุมัติเงินได้เร็วภายใน 24 ชั่วโมง หรืออย่างช้าก็ 3 วันทำการ โดยวงเงินจะอยู่ที่ 50,000 บาท ดอกเบี้ยก็อยู่ที่ 2.75% ต่อเดือน ระยะเวลาในการผ่อนก็อาจจะน้อยหน่อย แค่ 15 เดือนจบ แอปตัวที่ 4 ยังอยู่ที่ Finnix แอปที่อนุมัติได้เร็วมาก โดยเฉลี่ยภายใน 5 นาทีนี่รู้เรื่องเลย ตัวนี้เป็นของบริษัทมันนิก ซึ่งก็อยู่ในเครือของธนาคารไทยพาณิชย์เช่นเดียวกัน ของแท้ก็คือว่าต้องกู้ผ่านแอปเท่านั้น ไม่ใช้สลิปเงินเดือน เปิดโอกาสให้กับอาชีพอิสระ คนรับจ้างรับรายวัน ให้กู้ได้เนี่ยถึง 100,000 เชียวนะ ดอกเบี้ยก็อยู่ที่ 2.75% ต่อเดือน ผ่อนถึง 12 เดือนด้วยกัน แต่ว่ารายได้ขั้นต่ำฟิกไว้ที่ 8,000 บาทต่อเดือนเท่านั้น และแอปท้ายสุดก็คงหนีไม่พ้นมันนี่ครับ ซึ่งมีการปรับเปลี่ยนโฉมใหม่ขึ้นมา ปรับลดรายได้ลงมาที่ 9,000 บาทต่อเดือน แล้วก็ให้กู้สูงสุดที่ 50,000 บาท ดอกเบี้ยเสมือน 2.75% ต่อเดือนเช่นเดียวกัน การอนุมัติไวสุดที่เขาวางไว้ก็อยู่ที่ไม่เกิน 30 นาที หรือบางคนก็อาจจะไม่เกิน 3 วันทำการ แล้วก็ผ่อนได้นานเพียง 12 เดือนจบ ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ